ทุกคน คือวันนี้เราจะมาทำแกงหน่อไม้กัน แกงหน่อไม้เริ่มต้นจากอะไร เริ่มต้นจาก การใส่ หอมกับ พริก ใส่ลงไป เอาไปตำ อ่ะใส่ลงไปก่อน ใส่ไปอีก อีก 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 อะไรก็ตำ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 ลงไป เสร็จแล้วก็ มาหั่น เอ่อฟักทอง พอที่ตำเสร็จแล้วก็เอาไป ใส่ลงในน้ำใบยะนาง ในหม้อที่เราตั้ง กระทะไว้แล้ว พอใส่เสร็จปิดฝา ปิดฝาสักหน่อยรอให้มันเดือด เราก็มาจัดการ อ่า ตะไคร้ ใส่ตะไคร้ลงไปสักหนึ่งหัว ทุบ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 
เออ เอองั้นแหละเย้มาก
เออเออ ไป
แล้วก็หั่น
หั่นเล็กหั่นใหญ่หั่นนี้เนาะ
เออนั่นแหละ
อ่าหั่นลงไป หั่นอีก
เขาบอกว่าถ้าหั่นอะไรยาวๆนี่จะได้ตัวไกลนะ
หั่นหั่นหั่น เมื่อหั่นเสร็จ
ถ้าหั่นสั้นๆก็จะได้ใกล้กัน
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวหรอก
ทางงานก็ไปทำแต่ลาบอะมันจะได้ซอยถี่
ก็ใส่ลงไปในหม้อเลย
เออ
เหรอ
เออ
แสดงว่าชอบซอย
เออ
ก็คือใกล้หรือไกลก็เอาก่อนตอนนี้ไม่มี
เปิดหม้อ
อันนี้คือไปไหนนี่
ตอนนี้
ใส่ลงไป
ลงลงเลย
ใส่หม้อ เสร็จปุ๊บรอเดือดรอเดือดใส่ผัก
อ่าโอเค แล้วก็
ใน
ภาษาลาวว่าอะไรนะอันนี้
อีตู
ดูดี
อีตูดเราเอาอีตูดใส่ลงไปในหม้อเลยเหรอ
ใส่หม้อสิ
แล้วถ้าเราถ้า
ทำใส่พื้นจะได้กินไหม
แล้วถ้านายกตู่ล่ะ
เอาทิ้ง
เอาไปทิ้ง อันนี้ ผักขาผักขาแหมผักขา
ผักคะหรือว่าทางบ้านข่อยเป็นผักเนา
ผักเน่าเพราะมันเหม็น
อืมมันเหม็นมันเน่า
ทีนี้ไปดูที่หม้อสิ
เน่าจัดเลย
ว่า ร้อนหรือยัง อ่าตอนนี้ เดือดแล้ว ใส่ ฟักทองกับบวบลงไป ฟักทองกับบวบนี้ที่เราหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะอันนี้ ใส่ลงไป พอกูใส่แล้ว รอให้เดือด
ใส่หน่อไม้
อีกพักหนึ่ง
หน่อไม้ต้มแล้ว
ใส่
ต้มแล้ว
หน่อไม้ที่เราต้มไว้แล้ว
ใช้หน่อไม้
ใส่ลงไป
ไข่ไข่ริมแรง
ตามที่เราอยากกิน กินมากก็ใส่มาก กินน้อยก็ใส่น้อย แล้วแต่
คือหน่อไม้นี่ต้องต้มไว้ก่อนแล้ว
ใช่เพื่อให้มันจืด
อ๋อ
คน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 หน่อย คนลงไป
ตอนนี้ปรุงแล้ว ที่เด็ดที่เด็ดปลาร้า
ถึงขั้นตอนปรุงใส่น้ำปลาร้า
ต้องบอก
สักหนึ่งทัพพีใส่ลงไป ตามด้วยสิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็ก็คือ มันสำปะหลังเอ้ยมันสำปะหลังแปรรูปหรือ
ขาดไม่ได้นะ
ผงนัวนั่นเองใส่ลงไป
นี่มันสำปะหลัง มันสำปะหลังแปรรูป
ใส่แล้วก็คนรอให้เดือด
อร่อยมาก
รอให้ทุกอย่างสุก แค่นี้ เป็นอันใกล้จะได้กินแล้ว
ไส้หมูที่แตกใหม่ของคุณเมย์เลย
ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ ใบแมงลัก กับ ชะอมลงไปปิดแก๊สก่อนแล้วก็ใส่ลงไป จุ่มลงไปใน น้ำเดือดๆเลย คนคนคน มึงคือตอนนี้มันหอมมาก แล้วกูก็หิวข้าวแล้ว แต่ข้าวสวยๆของกูยังไม่มาเลยยังไม่สุก แม่งเซ็ง